มีต้นไม้แล้วก็ทะเลสาบที่นั่นจะมีอะไรอยู่กันแน่นะน,นะเราเรานี้เรามังต่อไปก็เอออ รุ่นพี่เออทำไมอ่ะทำเรื่องที่ที่ไปได้นะช่วยตามหาสถานที่นั้นให้สินะขอบคุณนะขอโทษนะครับที่ผมจุนจา้านฉันนะ่ะคิดแต่ว่าจะต้องกลับไปดาวของฉันเพราะถ้าอยู่ต่อไปก็คงรบกวนทุกคนแต่ว่าฉันไม่อยากจะกลับเลยคุณทันนิกาว่านะ่ะทำให้ฉันรู้สึกตัว ว่าที่ฉันไม่อยากกลับไปไม่ใช่แค่เพราะอยากไปสถานที่นั้นไม่ใช่แบบนั้นเลยเออเออเป็นมนุษย์ต่างดาวจะได้ไหมออเออเออเป็นฉันคนนี้จะได้ไหมเออออครับงั้นสารภาพรักได้ไหมคะไม่ได้ครับอเอ๊แล้วผมจะพูดเองอผมชอบรุ่นพี่ ชอบมาตลอดเลยครับชอบมานานแล้วครับบางทีอาจจะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าฉันเองก็ชอบเธอนะเออ จะว่าไงดีละ่ะผมเพิ่งจะเคยนี่แหละครับคือว่าชน,นะครั้งที่สี่แล้วละ่ะเอครั้งแรกนะ่ะที่เขอนครั้งที่สองตอนที่เธอสลบที่หน้าประตูบ้าน uh, uh, uh. ครั้งที่สก็ตอนที่ถูกคุณผู้ภัยไล่ตามก็ผมหมดแล้วครับเพื่อจะส่งนาโนแมชชีนที่ใช้รักษาเข้าไปในตัวไคโตคุงนะดีจังที่สามารถเข้ากันได้โกหกใช่ไหมครับ uh. หมดกันความโรแมนติก แล้วก็นนะอยู่มีอีกเหรอครับครั้งนี้เป็นครั้งเ่ียา ความทุกข์ก็มักจะมาพร้อมๆกับความสุขเนาของความสุขจากใครสักคนทําให้อีกคนต้องร้องไห้ถึงจะเข้าใจเรื่องพวกนั้นแต่ก็หยุดความรู้สึกนี้ไม่ได้